จากความกังวลในส่วนนี้ก็มีความชัดเจนอยู่พอสมควรครับจากการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้เพราะว่าล่าสุดวันนี้ครับท่านนายกระบุย้ำชัดเจนว่าจะยังไม่มีการล็อกดาวน์และปิดประเทศครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้กล่าวภายหลังการประชุมครม.วันนี้ครับยืนยันว่ากระทรวงสาธารณสุขของไทยรับมือกับโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนได้การเข้ามาของนักท่องเที่ยวจะปรับเปลี่ยนเพียงการตรวจคัดกรองจากคนที่เดินทางเข้ามาจาก เอ ที เค มาใช้การตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ และให้กักตัวจนกว่าจะทราบผลส่วนการติดเชื้อในภาพรวมที่ต่ำลงนั้นถือเป็นเรื่องที่น่าดีใจ
กระทรวงสาธารณสุขก็ยืนยันว่าพร้อมรับรับได้หมดอะนะแล้วในเรื่องของวัคซีนก็ยัง ป้องกันได้นะจ๊ะที่เรามีอยู่ในปัจจุบันก็ป้องกันได้มันก็ยังไม่มีใครผลิต วัคซีนโอไมครอนมาเลยนะวันนี้มันมีตั้งหลายสายพันธุ์นะ หลายสามสายพันธุ์มั้งอันนี้ก็โอไมครอนก็เป็นสายพันธุ์ที่สี่นะจ๊ะซึ่งก็กระทบทั้งโลกอ่ะอันนี้คนที่อาจจะเข้ามาแล้วอะไรไปแล้วก็ตามตัวมานะตอนนี้ก็ ให้ฟังการชี้แจงจากกระทรวงสาธารณสุขอีกทีแล้วกันนะจ๊ะ
ขณะที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าวันนี้ท่านนายกย้ำว่าตอนนี้ไม่มีการปิดประเทศส่วนมาตรการทุกอย่างก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับไม่มีการล็อกดาวน์ไม่มีการปิดประเทศตอนนี้เร่งเดินหน้าแผนการฉีดวัคซีนต่อไป ขณะที่อีกความเคลื่อนไหวหนึ่งครับนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขวันนี้เปิดเผยครับว่าจากจำนวนผู้สัมผัสเสี่ยงนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันที่ติดเชื้อโอมิครอนทั้งหมดสิบเจ็ดรายเนี่ยพบผลตรวจเชื้อออกมาเป็นบวกหนึ่งรายครับเป็นเจ้าหน้าที่โรงแรมที่ส่งอาหารให้กับนักท่องเที่ยวรายดังกล่าวมีการสอบสวนโรคแล้วแยกเป็นสองประเด็นครับต้องดูว่าเจ้าหน้าที่โรงแรมรายนี้ติดเชื้อมาจากไหนนะครับมาจากการเดินทางกลับต่างจังหวัดหรือว่าติดมาจากนักท่องเที่ยวรายนี้ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจหาสายพันธุ์ของเชื้อต้องรอ สามถึงสี่ วันส่วนผู้ป่วยก็เข้ารับการรักษาในสถาบันบำราศนราดูรแล้วครับ
พบกับการกลายพันธุ์เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับว่าโรคระบาดที่เราไม่สามารถที่จะปิดกั้นคนเดินทางได้เนี่ยเราต้องพบเขาอยู่แล้วแต่ในขณะนี้สถานการณ์หรือว่าข้อมูลที่มีความ ชัดเจนพอสมควรก็คือว่ามันไม่มีอาการรุนแรง ถ้าไม่มีอาการรุนแรงเนี่ย โดยมาตรการของเราเนี่ย อัตราส่วนการ ผู้ติดเชื้อที่มีอาการไม่รุนแรง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เราใช้ Home Isolation ได้นะครับแล้วก็ถ้าสัดส่วนมันไม่ได้มีอัตราที่มีอาการรุนแรงมากกว่าค่าเฉลี่ยเหมือนก่อนคือเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หรืออัตราการเสียชีวิตเกิน สองเปอร์เซ็นต์ ภาพรวมของโลกเนี่ยเราคิดว่า ศักยภาพของระบบสาธารณสุขไทยก็สามารถที่จะดูแลรับรองได้